เอ้ย ยังติดบ่นี่เจ้านี่ ดำๆ นี่ติดบ่นี่ คือแบบเหนียวๆ เป็นสติกเกอร์ คราบสติกเกอร์
ไอ้อันนี้หรือเปล่า ไอ้ขาแว่นตา
เช็ดมือ สกปรก ตำซั่วแตงค่ะ พี่น้องค่ะ ตอนโคโลเคเลยั่วๆ เลยค่ะ โอ้ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ วันนี้จะกินแกล้มกับ หมูยอค่ะทุกคน หมูยอหนังหมูค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ แล้วก็แคบหมูค่ะ เอ้ย หมูกระจกค่ะพี่น้อง หมูกระจกมาจุกๆ เลยค่ะ มาค่ะ มากินนำกันเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแซ่บแฮง Channel มื้อนี้ตุ๊กกับบ่าวละสิพาพี่น้องมากินตำซั่วแตงค่ะ แล้วก็เครื่องเคียงเราก็จะมีหมูยอหนังหมูค่ะ แล้วก็
หมูกระจก
เออ หมูกระจก มาค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันจ้า
มาครับ มากินด้วยกันเลยครับ
อ่ะ พี่ละจกก่อน โอ้ย ขาดบ่ได้เลยจ้า แนวแซ่บแนวนัว ก็คือส้มตำนี่แหละค่ะ ตำซุมื้อ แซ่บมากค่ะทุกคน หมูยอหนังหมูค่ะ ตุ๊กไปซื้อมาจากเซเว่นจ้ะ แซ่บ ตัวนี้ บ่ได้ค่าโฆษณาด้วยจ้ะ แท่งละ 39 บาท ผักกันจองลวก เบิ่งหน้า สีสันนัวมากเลยค่ะพี่น้อง แบบหิวแฮง ว่าสิลดน้ำหนักแน่แหมพี่น้อง มันอึดอัดแฮง ก็เลยบ่กินอีหยังถ่าเขา ถ่ามากินทีเดียวพร้อมกัน
น้ำนัวมากเลยครับ
คุยกับใคร ไม่เห็นมองท่านผู้ชมเลย น้ำนัวมากเลยครับ มันคุยกับเส้นขนมจีนพี่น้อง เป็นไงล่ะ ม่วนใส่ผักกันจองพี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้า แซ่บแฮง บ่ทันได้อ่านในถุงดอกพี่น้องว่ามันเป็นแบบใด เป็นแบบว่าบ่มีแป้งหรือจั่งใด สุดยอดเลยเนาะ
นัว
หมูกระจกกรอบกรอบ ผักกันจองลวก
ผักบุ้งก็กรอบ
เส้นขนมจีนย่อๆ เลยพี่น้อง มันก็แซ่บมากเลยค่ะ มันอากาศเป็นแบบครึ้มๆ พี่น้อง แดดบ่ออก แต่ก็เอาอยู่เนาะ
นะครับ ฝนตกเมื่อวานก่อน ร้อนถึงวันนี้เลย
โอ้ เส้น ตำซั่วแตง ตอนบักแตงของข่อย โคโลเคเลแฮงพี่น้อง ซอยเอาเลย
นัวมากครับน้ำ
แบบตำมื้อนี้เลิศเนาะ เลิศทุกรอบแล้วเนาะ ตำเองเด้ ตำเองรู้ใจตัวเอง มาค่ะ
หมูกระจกนี่ก็กรอบๆ นะครับ
กรอบไหมฮะ บ้านข้อยก็เอิ้นพลอย <laughs> หมูกระจกพลอยแห้ง <laughs> ผักกาดหอมจีนจ้ะ ผักกาดหอมจีนเนี่ยกรอบหวานจ้ะ วันนี้มันจุ่มน้ำ
รสชาติแซ่บมากเลยครับเนี่ยวันนี้
ถูกใจเนาะ แบบว่าแม่ค้าส้มตำนี่บ่ได้เงินหรอกจ้ะ เลิศ
ไปทำงานมาเหนื่อยๆ ได้กลับมาได้กินของแซ่บๆ พักเที่ยง มีแฮงเลยครับ
เนาะ กินของบ่แซ่บมันก็แห้งปากแห้งคอเด้พี่น้อง กินของแซ่บๆ มีแฮงไปลุยงานต่อจ้ะ แบบ หิวคัก มันนึบๆ ดีเนาะ หมูยอเนี่ย
คุ้มอยู่
39 บาท กี่กรัมนี่ ใช่ล่ะ
160
160 กรัม ผักกันจองม่วนไปเลยจ้ะพี่น้อง เข้มข้นแฮง น้ำเลยหน่อย ขาดบ่ได้เลยจ้ะ ส้มตำนี่ คือบักพริก แฮงเผ็ดแฮงแซ่บ เผ็ดก็จ่มว่าเผ็ดได้ หากจะใส่ว่าเผ็ด
อยู่ที่คนชอบ คนเขาไม่กินเผ็ดเขาก็ใส่หน่อยเดียวเขาก็ว่าอร่อยแล้ว แต่อย่างเรากินเผ็ดเราก็ต้องเยอะๆ นิดนึง
แม่นอยู่ โอ้ย แซ่บเลิศ มื้อนี้แซ่บเลิศมาก เบิ่งสีความเข้มข้นได้เลยค่ะ สุดยอด โอ้ย เป็นอากาศอ้าวๆ เนาะพี่น้อง แต่ว่าอ้าวจังใดก็ขาดบ่ได้ดอกค่ะ ส้มตำเผ็ดๆ จังใดก็ต้องกินค่ะ ชีวิตนี้ขาดส้มตำไม่ได้ค่ะ พี่น้องคะ แล้วแต่ผู้มักเนาะ ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก เพิ่นว่าหลายๆ ช่องเพิ่นก็ว่าจังซี่นะจ๊ะ แม่ตุ๊กก็ว่าคือเพิ่นแม่นนั่นล่ะ ว่าคือเพิ่นว่านั่นล่ะเนาะ
ความชอบแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับ
คันก็ลาพี่น้องแล้วล่ะจ้า ตุ๊กสิไปเฮ็ดงานแล้ว จังใดก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เฮาสองคนนำเด้อจ้า แล้วก็อย่าลืมเบิ่งคลิปของเฮาสองคนจนจบนำเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ